มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันครับ เป็น หุ้นสเปคแรงในกลุ่มของก่อสร้างนะครับ หุ้น Q CON นะครับ หรือว่าบริษัท Quality Construction Product Public Company Limited นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลูกของ Land House ครับ ซึ่ง Spin Off มานะครับ โดยตัว Q CON นะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายคอนกรีตมวลเบาเพื่อจำหน่ายในประเทศและส่งออกรวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งประเภทไม่เสริมเหล็กได้แก่ตัวบล็อกขนาดต่างๆ และ ประเภทเสริมเหล็กก็คือตัวคานแล้วก็หลังสำเร็จรูปนะครับ แผ่นผนัง แผ่นพื้น แล้วก็แผ่นบันไดนะครับ โดยก็อย่างที่บอกก็คือเป็นการ spin off มาจากตัวหุ้น Land House นั่นเองนะครับ โดยตัวงบการเงินนี่สวยงามมากนะครับผม รายได้เพิ่มขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว สาม สองพันยี่สิบสาม กับ คิว สาม สองพันยี่สิบสอง ตัวกำไรเพิ่มขึ้นมโหฬารนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ตัว สินทรัพย์เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ โดยคิดเป็น พี อี น่ารักมากครับที่ เก้า เท่านะครับ ราคานี้ก็ลงทุนกัน เก้า ปีคืนทุนนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ ก็ถือว่ายังไม่แพงนะครับผม พี บี พี Book Value ก็ตึงๆอยู่นะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่หก เท่านะครับ แปลไปได้ง่ายก็ราคานี้ซื้อเข้าไปก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ สอง เท่ากว่าๆนะครับ ดี อี Ratio นี่โดดเด่นมากครับ ตัวหนี้สินลงทุนต่ำมากนะครับ ได้น้อยกว่า หนึ่ง เคสนี้ได้แค่ ศูนย์จุดสอง เท่าเท่านั้นนะครับ สภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะสบายบรือนะครับสำหรับ Q CON นะครับหนี้น้อยมากๆนะครับยิวปันผลมีมาให้ดีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ท่านใดสนใจหุ้นเรื่องของคอนกรีตมวลเบาสเปคแรงก็ลองไปดู Q CON นะครับ ตอนนี้งบโต new high ไปแล้วนะครับ แต่เพื่อใดแต่เพื่อใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูทุกกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำกันยาวๆนะครับ บ่งชี้ว่าเป็น สัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่ time frame มัน เพื่อนๆที่เล่น time frame มันก็ต้องซื้อตั้งแต่histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณออกทางเทคนิค MACD น้ำเงินตัดแดงลง แล้วก็ปรากฏ histogram สีแดงแท่งแรกก็ ขายได้เลยทาง Technical Time Frame Month นะครับถ้าเล่น Time Frame Month นะครับ ไปดูตัว Time Frame Week นะครับ ภาพระยะกลาง Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงนะครับของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนรอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรทางเทคนิคก็คือดูจาก MACD น้ำเงินตัดแดงลง histogram ปรากฏเป็นแท่งสีแดงก็ขายได้เลยทางเทคนิคกำไรได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ